สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้บักมี่จะพาทุกคนมากินชีสค่ะทุกคนค่ะ <laughs> กินชีส หนึ่งวันพันเหตุการณ์นะคะทุกคนค่ะ มือมือนี่ <laughs> มือนี่ มือนี่กับมือนี่สั่นทุกคนคะมือนี่บักมี่สิพาทุกคนมากินชีสเด้อจ้ะ ชีสอันนี้ของ อันยี่ห้อนี่บักมี่บ่เคยกินเด้อจ้ะมื้อนี้ก็สิมารีวิวช่ำๆแบบขอเว้าภาษาอีสานแหน่เด้อจ้ะบ่ได้เว้าโดนแล้วเนาะอือ นี่เด้อจ้ะบักมี่ก็ซื้อมาแบบนี้เลยเด้อจ้ะอันนี้ยี่ห้อ ยี่ห้ออิหยังเนาะบัดทีนี้ Babybel นะคะทุกคน Babybel นี่ บักมี่ก็บ่เคยกินเนาะจ้ะที่นี่เขาเอิ้นว่า Babybel เด้อ จักมันแปลว่าหยังดอกอืม นี่ค่ะบักมี่ก็ซื้อมาซอบๆเด้อจ้ะเพราะว่ายี่ห้อนี่บ่เคยกินเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เด้อบักมี่สิเอายี่ห้อที่แบบมักกินแล้วก็ก็สิมียี่ห้อนี้เด้อจ้ะบักมี่ก็มักกินเนาะ เอาอันใดก่อนนี่เด้อจ้ะมันสิเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะนี่ มาแต่ว่าอันนี้แซ่บแรงเด้อจ้ะทุกคนจ้ะมันเป็นแบบ ชีสที่แบบแซ่บแรงนะเออ มาเบิ่งเด้อจ้ะ ปกติกินกับขนมปังเด้อจ้ะ บาเก็ตเนาะจ้ะเขาเอิ้นขนมปังแบบยาวๆนั่นแหมจ้ะนี่มันสิเป็นจั่งซี้เลยเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ บักมี่ก็สิ เอา กัดเบิ่งโลดเป็นหยังบัดทีนี้มา นี่ค่ะ อืม อืม นี่ แซ่บ นุ่ม มาจ้ะทุกคนจ้ะบักมี่ลืมไมค์เนาะเอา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 ไมค์ไปวางไว้ซะไกลเลยจ้ะหม้องหั้นนี่ ลืมไมค์จ้ะทุกคนจ้ะเอาไปวางไว้อยู่ชั้นเด้อจ้ะแล้วก็เจ้าของก็มานั่งเว้าแว่ๆอยู่โอ๊ยอืม อืม อันนี้บักมี่เคยรีวิวไปแล้วเด้อจ้ะบักมี่มักแรงมันแซ่บแหมจ้ะ กลิ่นมันบ่ฉุนนำเด้อจ้ะอืม เห็นเขาว่าแซ่บนักแซ่บหนาก็อันนี้เนาะเดี๋ยวบักมี่สิมาลองเบิ่งว่ามันแซ่บอีหลีบ่ ลองกินของแซ่บเจ้าของก่อนนะ อืม มา เก็บไว้ก่อนเด้อจ้ะ กินหลายมันสิ มันสิอิ่ม มาจ้ะ มาถึงคิวของ Babybel นะคะทุกคนเออบ่บ่บ่รู้ว่าอ่านถูกบ่เด้อจ้ะ อ่านบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเห็นเขา เห็นมีคนเขามารีวิวกันหลายคนเด้อจ้ะว่าแบบแซ่บคักแซ่บแรงแซ่บคักแซ่บ หนาเด้อค่ะ อันนี้ บักมี่บ่เคยกินเด้อจ้ะมาสิมาลองเบิ่ง นี่แกะออก มันก็สิเป็นสีแดงๆแบบนี้เด้อจ้ะ กินไปเลยค่ะ เอาบ่แม่น มันต้องเอาอันลอกๆนี่มันออกก่อนเด้อจ้ะ สีแดงๆนี่แหม แม่นบ่ล่ะสู อือ นี่ อันอากาศร้อนแรงจ้ะทุกคน มันก็เลยแบบ มันบ่แข็งแหมจ้ะ เว้ย นี่ โอ้ มันมีหม้องเอาออกอยู่เนาะจ้ะนี่ ปื๊ด ปึกหลาย เบิ่ง นี่เขาก็สิดึงมันก็จะผ่าปื๊ดออกไปเลยเบิ่งค่ะ บักหมี่บ่ฮู้นำเขาเลยเบิ่ง โอ้ยจะแม่นปึกคัก อืม อืม เค็ม อืม เดี๋ยวเบิ่ง แต่ว่าบักหมี่ว่ามันบ่แซ่บแหมจ้ะ อืม มันบ่แซ่บอะ มันเค็มอะ มันสู้อันนี้ของบักหมี่บ่ได้เลยจ้ะ บ่กินเด้อจ้ะ เค็มแรง แล้วก็บ่มักนำ มักกินนี่เด้อจ้ะ อัน อยู่นี่เขาเอิ้นว่าโฟมัสนะ อืม มักแรงค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาส่ำนี้ซื่อๆบ่ได้มาหยังหลายดอกนี่ อยากลองอันนี้ซื่อๆจ้ะ แล้วก็อยากลองให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำว่ามันแซ่บอีหลีบ่ แต่ละคนอาจจะแบบความชอบบ่คือกันเนาะจ้ะ ไผว่าแซ่บบักหมี่ว่าบ่แซ่บจั่งซี้มันก็เป็นธรรมดาที่เราบ่มักเนาะจ้ะ แต่ว่ารวมๆแล้วกินได้บ่บักหมี่บ่กิน <laughs> มักแบบนี้มากกว่าเด้อจ้ะ กะใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดกะ ที่ไทยก็มีขายเด้อจ้ะ อยู่ไทยก็มีขายเด้อจ้ะนี่ ลองไปซื้อมาเบิ่งถ้าบ่เชื่อ สำหรับบักหมี่ บักหมี่ว่าเค็มเนาะจ้ะ ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแต่เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บักหมี่นำแหน่เด้อจ้า